ใครอยากได้รถคอกเพลาลอยผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทมาเอาคันนี้ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวและสำหรับวันนี้นะคะมาพร้อมกับรถคอกเพลาลอยค่ะคันนี้เอาไปเลยนะผ่อน 4,100 บาทนาน 6 เดือนกันเลยจ้าอ่ะคันนี้เนาะก็เป็น isuzu DMAX นะคะ 2.5 S ปี 2013 คันนี้ได้เพลาลอยด้วยและที่สำคัญเพลาใหม่จัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะก็มูลค่ากว่า 120,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะอ้าวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันเนาะน้องดาวนะคะขออนุญาตพาชมความสวยความพร้อมใช้งานของ isuzu DMAX 2.5 S ปี 2013 คันนี้ก่อนเลยจ้า บอกเลยนะว่าโลโก้ด้านหน้า isuzu สีแดงแจ่มๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมมาให้ใหม่เรียบร้อยโคตรจะเท่โคตรจะหล่อนะคะ ตาไฟของเขาก็ไม่เหลืองไม่มัวไม่มองไม่แตกไม่มีไอน้ำนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะใช้งานกันไปยาวๆก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมาดูกันต่อนะคะล้อหน้าได้เป็นล้อดุมนะสำหรับคันนี้นะคะอยากได้แม็กติดต่อน้องดาวได้นะจ๊ะบอกเลยนะว่ายางหน้านะเป็นโยโกฮาม่านะคะ ดอกยางยังเหลือๆกันเลย บอกเลยว่าใช้งานกันไปยาวๆก่อนแล้วกันนะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานขนาดนี้ isuzu DMAX 2.5 S ปี 2013 นะคะ รถปี 2013 นะคะ เอาไปเลย 6 เดือนแรกผ่อนเพียง 4,100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ จัดหนักจัดเต็มให้ชุดแต่งด้านหลังมูลค่ากว่า 120,000 บาทจ้า มาดูชุดแต่งด้านหลังเขาดีกว่า บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับเพลาลอยพามพามพาม เพลาลอย เพลาลอยนะเพลาลอยคันนี้บอกเลยว่าเพลาลอยใส่ให้ใหม่ล้อกระทะใจแอนด้วยยางมิชลิน XCD2 ปี 2021 เลยนะจ๊ะยางไม่เคยวิ่งเลยนะคะ เอาใครอยากได้คันนี้เอาไปเลยนะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะ 6 เดือนแรกผ่อน 4,100 บาทนะจ๊ะเอาไปทำทุนกันก่อน เอาไปหาเงินกันก่อน เอาไปแบบว่าขับให้มันสะใจกันก่อนนะคะสำหรับ isuzu DMAX 2.5 S ปี 2013 คันนี้ย้ำกันอีกทีใส่เพลาลอยมาให้ใหม่ ชุดแต่งด้านหลังมูลค่ากว่า 120,000 บาท 6 เดือนแรกผ่อนเพียง 4,100 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า ไปดูด้านหลังต่อ มาดูมันบรรทุกได้นะ คันนี้ เห็นไหมอะช่วงล่างนะคะบอกเลยว่ามาพร้อมกับแหนบบรรทุก 7 เส้นกันเลยทีเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญได้เป็นโช้คควายด้วย ได้เป็นโช้คโปรนะจ๊ะ บอกแล้วว่าสวยบอกแล้วว่าพร้อมใช้งานนะคะย้ำกันอีกทีเนาะ isuzu DMAX 2.5 S ปี 2013 คันนี้ 6 เดือนแรกผ่อนไปเลย 4,100 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าและที่สำคัญตีคอกมาให้ใหม่ด้วยนะคะตีคอกมาให้ใหม่นะจ๊ะไม่เชื่อนะดูเลย ไม่มีสนิมไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าคอกตีมาให้ใหม่นะคะโอ้ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะพี่นะคันนี้นะคะ เขย่าได้โยกได้นะจ๊ะ ที่สำคัญ liner DMAX เดิมๆเลยนะ นี่คันนี้บอกเลยว่าแต่ก่อนนะคะใส่เป็นล้อดุมทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ อ่ะใครหิวนะคะ หิวเมื่อไรก็แวะมาอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เหมือนไม่มีความพร้อมในการทำงานเลย นะคะพี่คะ มาดูอุ้ย สะดุ้งตกใจเล็กน้อยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์เนาะรถปี 2013 เนาะเลขไมล์ 105,473 กิโลเมตรนะคะน้ำมันเกือบเต็มถังเพราะว่าขับรถมานะคะน้ำมันไม่ได้เต็มถังนะแต่ว่า วันออกรถแน่นอนค่ะน้ำมันเต็มถังอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับคันนี้ค่ะน้องดาวจัดให้ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเรียบร้อยแล้วค่ะดูป๊อกเซรามิกฟิล์มของเรานั่นเองคันนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา5 สปีดเนาะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับภายในคันนี้คอนโซลภายในก็เป็นสีดำค่ะเครื่องเล่นเสียงก็มีเนาะพร้อมนะคะพร้อมสำหรับการใช้งาน AUX USB Flash ได้สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลย ของเหลวในเครื่องก็ยังเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Isuzu D-Max 2.5 S ปี 2013 คันนี้นะคะย้ำกันอีกทีโปรโมชั่นคันนี้ค่ะเอาไปเลย 6 เดือนแรกผ่อน 4,100 กว่าบาทจากค่างวดปกติ 8,600 กว่าบาทนะพี่นะเอาไปเลย 6,000 เฮ้ยบัวแมนเอาไปเลย 6 เดือนแรกนะพี่ขาผ่อน 4,100 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าพาชมห้องผู้โดยสารกันแล้วนะคะอ่ะคันนี้นะห้องเครื่องก็ย้ำกันอีกทีว่าของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะเจ้าออกไปพร้อมใช้งานได้เลย คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Not DDI VGS Turbo ขนาด 2,500 cc นะคะพี่คะของเหลวในเครื่องย้ำกันอีกทีว่าเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วแผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะสติกเกอร์อยู่จุดเดิมครบทุกจุดนะคะเม็ด RQC ป้ายแดงอยู่ครบทุกจุดเลยย้ำกันอีกทีคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะและสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะสำหรับน้องดาวเท่านั้นจ้ะ ปกติค่างวดปกติอยู่ที่ 8,600 กว่าบาทจองกับน้องดาวเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนเอาไปเลยคันนี้ผ่อน 4,100 บาท 6 เดือนกันเลยจ้า สวยมากพร้อมใช้งานมากนะพี่นะคันนี้นะเอาออกไปนะคะใช้งานได้เลยจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวในเครื่องให้เรียบร้อยแถมฟิล์มใหม่ให้รอบคันอีกต่างหากจ้ะพี่คะสนใจโทรมาจองกับน้องดาวด่วนเลยนะคะพี่คะโทรมาเลยเนาะที่เบอร์ 097-4236556 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพี่เนาะ 097-4236556 ค่ะ และยังไม่พอนะคะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปน้องดาวคลิปนี้นะคะ รีบแคปรูปหน้าจอน้องดาวเดี๋ยวนี้แบบยืนสวยๆตรงนี้นะ แล้วก็ส่งมาที่เพจส่งมาที่เบอร์นะคะ แล้วก็บอกว่าโอนจองกับโปรน้องดาวนะคะ รับไปเลย อะไรวะ <laughs> บริการช่วยเหลือลูกค้าฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะ 2 ปีเต็มกันเลยจ้า รีบโทรมาเลยนะคะ 097-4236556 ต้องบอกเลยนะว่าโอนจองมาในโปรน้องดาวนะคะ พี่ขาถึงจะได้สิทธิ์นั้นนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วฝากไว้ด้วยนะสำหรับ isuzu DMAX 2.5 S ปี 2013 คันนี้ย้ำกันอีกที คอกใหม่เพลาลอยใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยจดทะเบียนลงเล่มคอกเพลาลอยแหนบโช้คให้เรียบร้อยแล้ว เอาออกไปใช้งานได้เลยค่ะผ่อน 6 เดือนแรกเพียง 4,100 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ